ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะศึกษาเกี่ยวกับการยกกำลังของเลขจำนวนลบนะครับ ที่ว่า a ยกกำลังลบ b เท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลัง b นะครับ จริงๆแล้วสมการนี้ก็คือนิยามหรือ definition ซึ่งถูกกำหนดขึ้นมาโดยนักคณิตศาสตร์นะครับ เราจะศึกษาว่า ทำไมสมการนี้ถึงเป็นจริงในคลิปวิดีโอนี้นะครับ รวมไปถึงการยกกำลังเลขศูนย์ด้วยนะครับ เริ่มต้นโดย สมมุติว่านะครับ เรามี a ยกกำลัง 1 a ยกกำลัง 2 a ยกกำลัง 3 a ยกกำลัง 4 นะครับ a กำลัง 1 ก็คืออะไร a กำลัง 1 ก็คือ a a กำลัง 2 ก็คือ เอา a กำลัง 1 คูณด้วย a นะครับ a กำลัง 3 ก็คือ a กำลัง 2 คูณด้วย a นะครับ a กำลัง 4 ก็คือ a กำลัง 3 คูณด้วย a อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้นี่ลองกลับกันนะครับ a กำลัง 3 ก็คือการนำ a กำลัง 4 คูณด้วย 1 ส่วน a นะครับ a กำลัง 2 ก็คือเอา a กำลัง 3 คูณด้วย 1 ส่วน a และ a กำลัง 1 ก็คือการนำ a กำลัง 2 คูณด้วย 1 ส่วน a อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราทำต่อไปนะครับ เราจะได้ a กำลัง 0 คือการลดกำลังลงมานะครับ เป็น a กำลัง 0 ทีนี้ a กำลัง 0 มีค่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเรายังไม่ทราบนะครับ อาจจะมีเป็นค่าเป็นอะไรก็ได้ ทีนี้เราเห็นว่า a กำลัง 0 ก็คือการลดกำลังลงมาทีละ 1 เรื่อยๆนะครับ a กำลัง 0 ก็คือการนำ a กำลัง 1 ลดกำลังลงมา 1 นะครับ ทีนี้ถ้าสังเกตดูนะครับ a กำลัง 0 ก็คือการนำ a คูณด้วย 1 ส่วน a ซึ่งมีค่าเป็น 1 นะครับ ซึ่งก็คือนิยามของ อะไรที่ยกกำลังเลข 0 จะได้ 1 เสมอนะครับ เพราะว่าเรานำ a กำลัง 1 คูณด้วย 1 ส่วน a ก็คือค่าเป็น 1 นะครับ ทีนี้เราดูต่อไปในกรณีของ ยกกำลังเลขลบ a กำลังลบ 1 นะครับ ลดลงมาเรื่อยๆ 0 ก็คือ ลบ 1 a กำลังลบ1ก็คือ การนำ a กำลังลบ a กำลัง0คูณด้วย1ส่วน a a กำลัง0ก็คือ1ก็คือ1ส่วน a นั่นเอง สังเกตเห็นได้ว่า a กำลังลบ1ตอนนี้มีค่าเท่ากับ1ส่วน a a กำลังลบ2ก็ทำนองเดียวกัน นะครับ ค่อยๆลดกำลังลงมาเรื่อยๆ a กำลังลบ2ก็คือการนำ a กำลังลบ1หารด้วย a ครั้งหนึ่ง เราจะได้ว่า a กำลังลบ2มีค่าเท่ากับ1ส่วน a กำลัง2จะเห็นได้ว่าจะตรงกับสมการแล้วนะครับ ก็คือจะได้ว่า a กำลังลบ b เท่ากับ1ส่วน a กำลัง b นะครับ ก็หวังว่าการแสดงนี้คงจะให้แนวคิดนะครับว่า แนวคิดของนิยามว่าทำไม a ยกกำลังลบ b ถึงเท่ากับ1ส่วน a กำลัง b เราทำแพทเทิร์นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้การพิสูจน์ สมการนี้อย่างง่ายนะครับ และจะทำให้เราทราบว่านะครับ การที่นำเลข a ใดๆที่ไม่ใช่0ยกกำลัง0เนี่ย จะได้1นะครับ แล้วก็ได้ สมการแสดงความสัมพันธ์ของการ ยกกำลังเลขลบนะครับด้วยวิธีการนี้